ครับ สวัสดีครับ วันนี้ Thammasorn mtb Channel นะครับ ก็จะเชิญชวนทุกท่านมาเยี่ยมชมตลาดเย็นบ้านสะอาดนาดี ตำบลพรสวรรค์ อำเภอเสลภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ตลาดเย็นบ้านสะอาดนาดีนี้นะครับ เป็นตลาดที่ใหญ่พอสมควรนะครับ ขอเดินชมกันนะครับ เริ่มตั้งแต่ภายในตลาดสดนะครับ ภายในตลาดสดก็จะมีของกิน ของเสื้อผ้านะครับ เสื้อผ้า หลายเจ้านะครับมาขายนะครับ เย็นวัน อาทิตย์นะครับ บ้านสะอาดนาดีนะครับ เสื้อผ้าเด็กไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าเด็กผู้ใหญ่นะครับ มือหนึ่งนะครับ วันนี้นะครับ มือหนึ่งนะครับ ฝั่งนี้ก็จะมีรองเท้า รองเท้านะครับ มีรองเท้า มีรองเท้าแล้วก็มีเสื้อผ้านะครับ อันนี้คือภายใน บนตลาดสดนะครับ แล้วก็จะมี ของสะสมของใช้ต่างๆนะครับ จะเป็น กระบวยนะครับ กระบวยขลุย สาก นะครับ รองเท้าถุงมือนะครับ แล้วก็มีเสื้อผ้าใหม่นะครับ เชิญเยี่ยมชมได้นะครับ เสื้อผ้า ยกแผงมาไว้เลยนะครับ ให้ ได้ชมกันนะครับ นะครับ แล้วก็มีข้างล่างก็จะมีขายน้ำนะครับ ช่วงนี้อากาศร้อนนะครับ อากาศร้อน ก็จะขายน้ำนะครับ ขายน้ำ มีน้ำ ครับ น้ำนะครับ เต็งหนึ่งเฉาก๊วยนะครับ แล้วก็มีเสื้อผ้านะครับ เสื้อผ้า มือหนึ่งมือสอง ตัวละ10 บาทนะครับ ข้าวเหนียวใหม่นะมีข้าวเหนียวใหม่ด้วยนะครับ ข้าวเหนียวใหม่โลละ35 บาทนะครับ แล้วก็จะมีปลานะครับ ปลาดุกนะครับปลาดุก มีปลาดุก ปลานิลนะครับ ปลาดุกปลานิล คอยยางอ้อมไปเรื่อยๆนะครับ มันจะพาเยี่ยมไปชมไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะมีผักผลไม้นะครับ ครับ มาไล่ไม้แล้วครับมื้อนั้นบ่มีเสียงก็เลยไล่ไม้ <laughs> ลงไปแล้วเสียงบ่มีนะครับ ก็เลยเฮ็ดไม้นะครับ Thammasorn MTB Channel นะครับ ช่อง YouTube เปิดใหม่นะครับ วันนั้นไลฟ์ แล้วมันไม่มีเสียงนะครับ ก็เลยลบออกไปแล้วนะครับ ก็จะมีปลาทูนะครับ ปลาทู ปลาทูตัวใหญ่ๆนะครับคุณ ราคาถูกนะครับ30 บาทนะครับ60 บาทนะครับ ปลาทู สนใจนะครับเชิญแวะชมได้ครับที่ตลาดบ้านสะอาดนาดีนะครับ จะไล่คลิปนี้เสร็จก็ ประชาชนก็ คงจะรู้นะครับว่ามีอะไรขายบ้างในวันไหนบ้างนะครับ ทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับก็คือมีวันอังคาร วันพฤหัส วันศุกร์และวันเสาร์นะครับ วันอังคารนี้ก็จะมีตอนเช้าครับ วันพฤหัส ตอนเย็นวันศุกร์ตอนเช้าแล้วก็เย็นวันอาทิตย์ครับ นะครับ YouTube ครับ สปริงโรลนะครับ แซนด์วิช ทอด ครับ แล้วก็นะครับ มีลาบนะครับ เจ้าประจำนะครับมาพออีกแล้วเมื่อนั้นไปดกบังกับพ่อนะครับ มาสะอาดกับพ่อนะครับ มีลาบมี เดี๋ยวจะพายางอ่อมจนอ่อมไปเลยนะครับ ภายนอกตลาดเนี่ยก็มีผลไม้นะครับ มีผลไม้ ไม่ว่าจะเป็นบักม่วงละมุด มะพร้าวนะครับ ดูเลยนะครับดู องุ่นนะครับ ข้างนอกนะครับคนกำลังทยอยมานะครับเป็นตลาดที่ใหญ่นะครับ ตลาดใหญ่พอสมควรนะครับวันอาทิตย์ตอนเย็นนะครับ ครับก็จะมี ไส้กรอกลูกละบาทนะครับ บาทหนึ่งก็กินได้ ครับผม ครับ สนใจมากินได้นะครับที่บ้านสะอาดนาดีนะครับ นะครับ ฟังคุณก็มีดึงๆนะครับ เด็กหน่อยก็ม้วนกันกรุบแล้วครับ10 บาท ปลาสดๆนะครับ ปลาคอปลาช่อนนะครับ อันนี้จะมี เกล็ดหิมะนะครับเกล็ดหิมะ เกล็ดหิมะ หมากนัดสับปะรดหมากนัด ขายจนสิเบิดแล้ว หมากนัดหมากนัด ทอดไก่นะครับทอดไก่ โอ้ทอดไก่เป็นตาแสบแค่คุณเพิ่ง ราคาถูกต่างหาก เอามันจังงามเนาะ มันจังสวย <laughs> โอ้ยเฟรนช์ฟราย
ไฟก็มีค่ะ
นี่ชิปอนเนเก็ต นะครับ
อันนี้จานเท่าไหร่
จานละ20 <laughs> ครับ เบิ่งข้าวหลามครับนี่โอ้บังใหญ่ๆ เอาว่าแม่นผู้ใด ปลา กุ้ง กุ้งคั่วแล้วกินได้เลย เบิ่งปลาคอใหญ่โอ้ปลาคอใหญ่ มีใส่กรอก ไส้กรอกอีสาน
ขึ้นมาอีหยังวะนะ
ไส้กรอกอีสานหมูเขียงหมูเจ้าเก่าขาประจำ บ้านสาดนาดีเองนะครับเพิ่นเฮ็ดเองนะครับเป็นเขียงหมู แล้วก็มีผล ของหวานครับ เจ้าประจำ ถ่ายมื้อนั้นแหละมันบ่มีเสียงก็เลยถ่ายใหม่ครับ บ่ได้เสียบไมค์นี่ก็เลยเสียบไมค์ใหม่ ครับ เจ้าประจำนะครับแซ่บนะครับมีหลายอย่างนะครับ นี่ เจ้าประจำของบ้านสาดนาดีนะครับนี่ อันนี้ขายดี เขียงหมูอีกครับหมูก็มีหลายเขียงนะครับ แวบเดี๋ยวผมจะพากลับ วนกลับไปย่างอีกล็อกนึงนะครับ นี่ กลับมาย่างอีกล็อกนึงนะครับ ย่างให้ทั่วเลยครับมื้อนี้พาย่างให้ทั่ว นี่ ขนมโตเกียวนะบ่แม่นเครปเด้ครับขนมโตเกียว ขนมโตเกียว ผักนะครับมีผักเยอะแยะหัวหอม ผัก กาแฟพญายเสมนะครับ กาแฟพญายเสมเจ้าประจำ กาแฟเย็นพญายเสม ขนมครับบ้านสาดนาดีครับ แม่ค้าบ้านสาดนาดีครับ เพิ่งครับตาแสบครับ บ่เห็นหน้าครับ <laughs> ถ่ายบ่เห็นหน้า <laughs> ครับผม แม่ค้ายกโบกมือใส่ก็เลยบอกว่าบ่ได้ถ่ายหน้าเด้อครับก็เลยว่าจั่งซี้ ปลานะครับ ทาโกยากินะครับก็มีขึ้นมาคือเก่าครับแม่ค้าบ้านสาดนาดีผักบ้านสาดนาดีครับนี่ ผักบ้านสาดนาดี <laughs> ลูกชิ้นอ๋อ แม่ค้าหัวขวนคือถ่ายทำดูแท้เพิ่นว่า ถ่ายทำไปแล้วมันบ่มีเสียงก็เลยถ่ายทำใหม่ <laughs> ถ่ายทำดูคักติ อ๋อนี่แม่ค้าบ่เห็นหน้าดอกครับเพราะว่าผมจะถ่ายเอาแต่ผัก เพราะว่าผักมันงาม <laughs> ของหวานก็งามของหวานก็งาม <laughs> แม่ค้าก็งามครับ โอ้คนงาม เห็นบ่ครับเนี่ย โอ้ย ชูชินี่คน กินแล้วครับซูมือนี่ ผักใหม่ๆนะครับ ใหม่ๆยายหมอนก็มาขายคือเก่านะครับ ยายหมอนผักยายหมอนก็มีแต่ผักใหม่ๆงามๆนะครับ ฝั่งนั้นก็มีปลาหมึกนะครับปลาหมึก ครับถ่ายทำ YouTube นะครับ YouTube Thammasorn MTB Channel นะครับ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับ กุ้งคืองามใช่ไหม กุ้งก็งาม สดๆเลยครับนี่ กุ้ง ปลาเขาปลากระงาม ปลามีลอตเตอรี่นะครับมีลอตเตอรี่นะ ลอตเตอรี่ครับ ลอตเตอรี่ ใกล้สิออกแล้วเด้เนาะ ลอตเตอรี่ครับ12 ล้านครับ กุ้ยช่ายทอด กุ้ยช่ายทอด ปลาไหลปลาไหล ปลาไหลครับโอ้ตัวใหญ่ๆ ลอตเตอรี่ครับลอตเตอรี่ ปลาล่าปลาล่า มันไหมโอ้มัน มีผัก ถ่ายมือนั่นมันนั่นบ่มีเสียงครับก็เลยถ่ายใหม่ <laughs> มือนั่นบ่ได้เสียบไมค์ มันก็เลยบ่เข้า ก็เลยถ่ายเอาใหม่ ช่องธรรมสอน MT YouTube ครับ YouTube
มาหาแย่งเอาคนสวย
<laughs> Thammasorn MTB Channel
ของสดๆออกจากร้าน
ครับ มือ ตลาดใหญ่ครับมื้อนี้วันอาทิตย์นี่ครับ คนจับจ่ายใช้สอยหลายครับ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งฝั่งนี้ก่อนครับ ไปเรื่อยๆนะครับ
ยังว่า
บักพริกข้าวคั่วหัวหอม อันนี้เนี้ยออยไฟได้นี่ ใส่เทียนไปออยไฟนะครับ มีปูนาแล้วก็มีไก่ มีไก่นะครับ มีลอตเตอรี่นะครับ มีลาบเป็ด ลอตเตอรี่ นะครับ ลาบเป็ดครับมีลาบเป็ด ม่านคนสดๆอยู่นี่เลยนะครับนี่
เจ้าเก่าครับ จากเสลภูมิ
เสลภูมิ
รถเด็ดรถ
ชุดละ50 บาท ชุดละ50 บาทนะครับ อาหารทะเลครับ หอยแครงปลาหมึกปู นี่ชุดอุปกรณ์เฮ็ด เนื้อย่างนะครับ ชุดอุปกรณ์เฮ็ดเนื้อย่าง กับข้าวสำเร็จนะครับ มีน้ำ กับข้าวสำเร็จนะครับ ต้มจืดนะครับ ผู้ใดอยากต้องการสำเร็จก็มีนะครับ ครับ ขนมเบื้องนะครับขนมเบื้อง ยูทูบเบอร์หน่อยตามมาแล้ว
พ่อป้าซื้อขนมเบื้องมา
จ้า ปลาโอ้ยปลาไหม แกงปลาขี้เหล็ก ส้มปลาหน่อย หอยไปออม มีไก่โตละถูกๆครับ บ่แพงครับ100 กว่าบาท ก็กินได้แล้วครับบ่ต้องไปขาบ่ต้องไปหยังมาซื้อเอาตลาดเลย ครับ มะเขือเทศนะครับ มะเขือเทศ ก็จะมี เค้ก อย่าไปไก่เพิ่น เค้กเบเกอรี่
เพื่อถึงวันเกิดจะได้มาซื้อเค้กไหม
ลอตเตอรี่ลอตเตอรี่เจ้าประจำหลายครั้งนะ เมื่อกี้ไปซื้อลอตเตอรี่ต้องไปจังหวัดพวกนี้จังได้ซื้อซุมื้อนี้มาฮอดบ้านเลย ครับ ลอตเตอรี่ ทอดไก่ ทอดไก่ นี่พายางไก่จะทั่วแล้วครับกลับไปกลับมานะครับ อันนี้จะเป็นสับปะรด อ่ะ กินเฟรนช์ฟรายเหรอลูกอ่ะไปไป
แต่ว่าทางสุดก็มีเฟรนช์ฟรายตรงนี้ก็มีเฟรนช์ฟรายอ่ะ
เอาไหม เอาไหมเอาเลยเอาเฟรนช์ฟรายด้วยครับ เอา10 บาท ไม่เผ็ดกินเผ็ดไม่ได้เอาข้าวโพด ข้าวโพด ล็อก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 เห็นไหมครับ เอาเงิน
เอาเหรียญแทนได้เหรอ
เหรียญ10
5 บาทคือเจ้าจ้า
ข้าวมันไก่เจ้าเก่านะครับข้าวมันไก่เจ้าเก่า ไม่ไหม้นะครับ ข้าวมันไก่20 บาท โจ๊กหมูธรรมดา20 บาท
ที่เดียวครับ
ใส่
อร่อยทั้งถูกครับ
เอาไหมโจ๊ก
โจ๊กครับ
เอาโจ๊กใส่ทุกอย่าง
ใส่ทุกอย่างไม่ใส่แต่ไข่
ไม่ใส่ไข่กับขิง
ครับผม
ใส่ทุกอย่างไม่ได้
ใส่ถุงไหมครับ
ถุงก็ใส่
แค่ใส่ไข่ก็พอ
โจ๊ก20 บาท
วันนี้โจ๊กมาขาย
เอาไข่ไหมใส่ไข่ให้ด้วยนะไข่เท่าไหร่
ใส่ไปเลยครับ ไข่เป็น25 บาทครับ ใส่ไข่ด้วย
ครับ
ใส่ไข่25 บาท
ใส่ไข่25 บาทจ้า
ธรรมดา20ใส่ไข่25
ใส่ไข่เหรอ
ใส่ไข่ให้ด้วย
ใส่ไข่ให้เรียบร้อยแล้วครับ
เราได้ค่ะ
ข้าวมันไก่20 บาทนะลูกจ๋า
นี่ครับเป็นตะแสบบ่เป็นหม้อหนึ่งเพิ่นมาเฮ็ดเพิ่นเบิดซุมื้อได้นี่
ครับผมใกล้สิเบิดแล้วครับ ทำมากกับเบิดพอดีครับ
เบิ่งข้าวหลามนะครับข้าวหลามข้าวไหม้อย่างดีเด้นี่ นี่เพิ่นฮ้อนออกมาแล้วเขามาขายข้าวปลายต่อ
พ่อ ข้าวหลามเหรอ
ข้าวหลาม ผักบุ้งเขาโอ้งามครับ
พ่อ
มีข้าว
มีข้าวเอาไว้ให้ไก่กินด้วย
ข้าวปลาย
เรามาซื้อก็ได้นะ
ครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เยี่ยมชม Thammasorn MTB Channel นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง ให้ด้วยนะครับเมื่อลงคลิปจะได้ รับชมก่อนใครนะครับ สำหรับวันนี้ก็ ลงคลิปยาวนิดนึงนะครับ
กดไลค์ให้ด้วยนะคะ
ตลาดสดบ้านสะอาดนาดีนะครับ เพราะว่าตลาดสดบ้านสะอาดนาดีเนี่ยวันอาทิตย์นะครับจะเป็นตลาดที่ใหญ่พอสมควรนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เยี่ยมชมนะครับ Thammasorn MTB Channel วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ ครับก็จะมีร้านส้มตำด้วยนะครับร้านส้มตำ เมนูส้มตำมีทุกตำนะครับไม่ใช่ว่าจะเป็นตำปูม้า ตัวละ20 บาทนะครับ5ตัว100นะครับ มีตำ มีร้านส้มตำมาบริการถึงที่เลยนะครับ รายละเอียดก็มีเยอะแยะนะครับไม่ว่าจะเป็น ตำซั่วตำปูม้าตำทะเลตำ เยอะแยะนะครับ ก็จะมีปิ้งไก่เจ้าประจำด้วยนะครับ ปิ้งไก่เจ้าประจำลูกชิ้นนะครับมีลูกชิ้นด้วย นะครับ โอ้นี่ มันมาขายประจำนะครับเมื่อนั้นไปดงบังกับพ่อเพื่อนอยู่ด้วยครับเมื่อนั้น ขายสุบาน ครับลูกชิ้นนะครับลูกชิ้น มาบริการ คุณนะครับโอ้ย ครับ